เหมียว ไม่เหมียวไม่เหมียวรูปหล่อ ไม่เหมียวรูปหล่อมาจากไหนลูก มาจากไหนครับ มาจากไหนนี่ เฮ้ยมาจากไหนนี่สี ลายลายสีลายลายอ่อนๆไม่มีไม่เหมือนใครในวัดโป่งชัยเลย เอามาจากไหนครับมันอยู่เป็นในวัดหลวงปู่เหรอ มาเป็นในวัดกับหลวงปู่เหรอไหนหลวงปู่ดูสิ จับได้ไหมลูกจับได้ไหม จับได้ไหมคะ จับได้ไหมครับปู่จับหน่อยเร็ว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 จับหน่อยจับหน่อยเออไม่ให้จับเหรอ ไม่ให้จับเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวนะ เป็นในวัดหลวงปู่ต้องให้หลวงปู่จับโอ้หนุ่มน้อยมาจากไหนไม่รู้เนี่ยครับ มาจากไหนเอ่ย มาเป็นเด็กวัดหลวงปู่ต้องอยู่ด้วยกันต้องจับได้สิ กลัวทำไมล่ะ จับหน่อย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  จับหน่อยจับหน่อย โอ้ไม่ยอมให้จับเหรอ นี่น้องมาเล่นด้วยนี่น้องมาเล่นด้วย น้องสามสี น้องสามสีใหญ่ เล่นด้วยนี่ไงแล้ว นี่นี่นี่ทางนี้ใครเอ่ยนี่น้องหนึ่งอนง หนึ่งอนงมาด้วย อ่ะทางนี้พี่ พี่เท้าเล็ก <laughs> เท้าเล็กก็มาเล่นด้วยกัน เออเท้าเล็กนี่เท้าเล็กก็มาแก๊งเท้าเล็ก ครับด้านโน้นก็ ไก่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 เยอะแยะเลยอ่านี่ใครอีก นี่เหมียวเนาะเหมียวอะไรเอ่ยเหมียว โชคทวีทรัพย์โชคทวีทรัพย์ ครับมาเป็นเด็กวัดกันแล้วเหมียวนั้นเหมียวยุคไหนมาไม่รู้จักไหนมาไม่รู้เป็นเด็กวัดด้วย มาเป็นเด็กวัดด้วยกัน เล่นกันกับเหมียวเล่นกันกับไก่ เล่นกันกันกับไก่ไก่ ไก่ไก่ก็มา เล่นกันตรงนี้ครับ หลวงปู่ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องเหมียวน้องไก่ ที่อยู่ร่วมกันที่พุทธสถานวัดโป่งชัย อยู่กันด้วยความรักร่วมธรรมสามัคคี จะมีสุขภาพได้ดี ก็มี เอฟ ซี ผู้มีเมตตาที่ ได้จัดส่งอาหารมาให้น้องๆเหมียวได้อยู่ได้กินกันเนาะ ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณอนุโมทนาสาธุกับทุกๆคนทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย จง พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ต้องการทุกท่านทุกคนเทอญสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทุกการทุกคนทุกท่านสาธุ ก็ไก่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 